สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ จากร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะครับ มาดูหน้าร้านกันมั่ง ว่ามีของอะไรมั่งอ่าวันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้นะครับ ลำโพง FBT ตัวนี้เป็น High End อีกตัวหนึ่งนะครับ Made in Italy นำเข้าจากประเทศอิตาลีเลย เป็นลำโพงสองทางนะครับผม กำลังขับจะแยกขับนะครับผมกลางแหลมอยู่ที่เอ่อประมาณสี่ร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ซับบูเฟอร์จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยวัตต์ครับผม ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ sub เป็นแบบ สิบสอง นิ้ว custom ครับผม กลางแหลมเป็นแม่เหล็กนีโอหกตัวนะครับ ตัวละประมาณ สาม นิ้ว อ่า แล้วก็มี ดี เอส พี ในตัวถึง แปด ระดับ สามารถปรับได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ มี volume แยก sub ให้นะครับผม แล้วก็มี line input หนึ่งลายนะครับ เลือกได้จะกดเป็นใช้เป็นลายไมค์หรือว่าจะใช้เป็นเอ่อลายธรรมดานะครับผม แล้วก็มี line link อีกหนึ่งลาย ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เหมาะสำหรับงานภายใน หรือ PA ภายนอกก็ได้นะครับนะครับผม เสียงนุ่มมากตัวนี้ อ่า มีให้เลือกหลายตัวเลย วันนี้มานำเสนอตัวนี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ให้เข้ามาดูได้ที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานีนะครับผม หรือว่าจะติดตามย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube สาธิตสุราษฎร์ Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ